อัปเดตข่าวสาร Toyota Corporation Japan นะครับ ปี 2025 มี alphard Vellfire รุ่น PHEV เข้ามาใหม่นะครับ มีรายละเอียดอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปชมครับ สวัสดีครับ ผมฟางที่ปรึกษาการขายจาก Car Loft Auto Import นะครับ วันนี้จะมาพาทุกท่านไปพบกับรถตัว PHEV หรือตัว Plug-in Hybrid ที่เป็นข่าวนะครับ แล้วก็กำลังจะมาใหม่ว่ามีอะไรแตกต่างกับตัวเดิมบ้าง เรามาดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยใช้ A25A นะครับ 2.5 ลิตร เป็นเครื่องตัวเดียวกับตัวไฮบริดตัวก่อนหน้านี้ แรงม้าเนี่ยคือ 177 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาทีนะครับ แล้วก็แรงบิดอยู่ที่ 219 นิวตันเมตรที่ 3,600 รอบต่อนาที มอเตอร์มี 2 ตัวนะครับ คู่หน้าอยู่ที่ 182 แรงม้า คู่หลังอยู่ที่ 54 แรงม้า รวมกันก็อยู่ได้ประมาณ 306 แรงม้า ตามค่าวัดมาตรฐานนะครับ จับคู่เกียร์อัตโนมัติ eCVT ตัวเดิมนะครับ ล็อกอัตโนมัติทด 6 จังหวะนะครับ ขับเคลื่อน 4 ล้อ อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องของตัวแบตเตอรี่ High Voltage นะครับ ซึ่งตัว High Voltage เนี้ยได้แบตเตอรี่ 51 แอมป์นะครับ หรือว่าราวๆ 13 กิโลวัตต์อาวนะครับ รองรับการชาร์จกระแสสลับหรือ AC เนี่ยจะอยู่ที่ 3 กิโลวัตต์นะครับ จาก 0 ถึง 100 อยู่ได้ประมาณ 5 ชั่วโมงครึ่งนะครับ ถ้าชาร์จ แล้วก็ รองรับการชาร์จแบบกระแสตรงก็คือตัว DC เนี่ยจะอยู่ที่ 9 กิโลวัตต์ ประมาณ 33 นาที ถ้าเรียกการชาร์จ 0 ถึง 100 วิ่งได้ประมาณ 73 กิโลเมตร ถ้าใช้แบบ EV ล้วนเลยนะครับ ก็คือ 10 10 73 กิโลเมตร แต่ว่าใช้สลับกันก็จะมี 2 โหมดนะครับ โหมดที่เป็น EV ล้วนกับตัว Hybrid ครับสามารถสลับกันได้สำหรับหัวชาร์จของตัว PHEV นะครับ จะเป็นหัวชาร์จ Type A หรือ Type 1 นะครับ ซึ่งตัว Japan เนี่ย ถ้าเอามาใช้กับหัวของประเทศไทยเนี่ย ไม่สามารถใช้ได้ ต้องมีอะแดปเตอร์ตัวเปลี่ยน นะครับ ก็อันนี้จะลำบากนิดนึงสำหรับคนที่อยากจะใช้ตัว PHEV แล้วก็มีระบบสำหรับตัว PHEV เนี่ยที่เข้ามาใหม่นะครับ ระบบนี้คือ Vehicle to Home หรือ V2H นะครับทำให้รถยนต์สามารถใช้ไฟจากแบตเตอรี่สำรองจ่ายไฟไปยังบ้านได้เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินนะครับ อธิบายเพิ่มเติมนะครับก็คือหากต้องการทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ สามารถใช้รถตัวนี้เนี่ยนำจ่ายไฟ ให้กับท่านได้ด้วย เราไปดูระบบรักษาความปลอดภัยนอกจากระบบ Safety Sense ที่มีมาก่อนหน้านี้แล้ว ตัวนี้ยังมีระบบใหม่นะครับ เรียกว่า Smooth Stop ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถช่วยให้มัน smooth ขึ้นนะครับสำหรับ Emergency Braking สำหรับสีภายนอกนะครับ ซึ่งมีสีมาใหม่นะครับ ก็คือสี silver ของตัว Vellfire เลือกได้ 3 สีนะครับ สี silver สีดำแล้วก็สีขาว ส่วนภายในเนี่ยมีสีดำกับสีน้ำตาลสำหรับ Vellfire นะ แต่ถ้าเป็นสำหรับ Alphard เนี่ยจะเลือกได้ดำขาวแล้วก็สีทอง ส่วนภายในเนี่ยเป็นสีดำแล้วก็สีเบจนะครับ ตัว Plug-in Hybrid เนี่ยจะลดที่นั่งนะครับจาก 7 ที่นั่งเหลือ 6 ที่นั่งนะครับ แล้วข้างหลังเนี่ยตรงกลางนะครับก็คือเบาะแถวท้ายสุดจะมีที่วางของด้วย นอกจาก phev Alphard Vellfire ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่แล้ว ยังมีอีกตัวหนึ่งครับที่เพิ่มขึ้นมาด้วย นั่นก็คือตัว Alphard X นะครับ Vellfire ไม่มีนะครับ มีแค่ Alphard X อย่างเดียวนะครับ ตัวเครื่องยนต์เนี่ยใช้ 2.5 ลิตรครับ รหัส A25A ใช้ตัวเดียวกันนะครับ รวมกับตัวมอเตอร์เลือกได้นะครับ ขับ 2 หรือขับ 4 ก็สามารถเลือกได้ แต่สิ่งที่แตกต่างกันกับตัว Z นะครับ ก็คือตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเป็น 8 ที่นั่ง และปรับเบาะเป็น manual และอย่างหนึ่งก็คือเบาะผ้า สีของตัวรถนะครับ เลือกได้ขาวดำนะครับ ภายในสีดำสำหรับผมนะครับ ถ้าเปรียบเทียบนะครับกับตัวไฮบริดแล้วก็ตัว phev ที่มาใหม่นะครับ ผมยังเลือกตัวไฮบริดตัวเดิมอยู่นะครับ นอกจากได้ 7 ที่นั่งที่มากกว่าแล้วนะครับ phev ในประเทศไทยเนี่ยก็จริงๆสามารถใช้ได้นะ แล้วก็ประหยัดเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าราคาของตัว phev เพิ่มมากขึ้นถึง 20% เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่จำเป็นสำหรับใครที่กำลังมองหารถนะครับ ที่คิดว่า อยากได้ความ luxury ขึ้น อยากได้อะไรที่มันใหม่ขึ้นเนี่ย ตัว phev ไม่ได้ ใหม่ถึงขนาดนั้น ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเยอะถึงขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวไฮบริดสำหรับผมยังตอบโจทย์อยู่ คุณผู้ชมคิดยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ด้านล่างนี้เลย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมฟางลาไปก่อนสวัสดีครับ